ได้สิบสองปีสี่เดือน ผมเกิดในประเทศกัมพูชา ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ห่างจากกรุงพนมเปญมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร หมู่บ้านของผมมีผู้คนอาศัยอยู่ไม่มากนัก พ่อผมเคยบอกว่าเมื่อก่อนนี้ หมู่บ้านของเรามีถึงร้อยหลังคาเรือน แต่เมื่อสงครามเกิดขึ้นในประเทศของเรา ในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง หลายคนได้อพยพออกไปจากหมู่บ้าน และหลายคนได้ตายไปเพราะสงคราม เช่นเดียวกับพี่ชายและน้องชายของผม ดังนั้นเวลานี้ ครอบครัวของเราจึงมีเพียง พ่อ แม่ ย่า และผม กับน้องผู้หญิงคนเล็ก อายุเพียง สิบแปด เดือนเท่านั้น เราอาศัย